บริเวณข้างๆกู่สันตรัตน์เพิ่นก็สร้างพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นไว้หม้องนี้ครับเอิ้นว่าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกู่สันตรัตน์ จอดรถไว้แล้วก็ย่างเข้าไปหม้องนี้ครับนี่ ทางเข้าเพิ่นเฮ็ดดีไว้นี่แหม สวัสดีครับยาย ท่อผู้เฒ่าพาเที่ยวมาพ้อไปสมบัติพิมพ์ยั่ง
ครับ
คนท้องถิ่นโดยกำเนิด
ท้องถิ่นครับ
รู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับรู้จักครับ
กู่สันตรัตน์ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้
เคย ตำแหน่งหนึ่งก็เป็นอสมสอาสาสมัครในการดูแลมรดกทางศิลปวัฒนธรรม กรมศิลปากร
ก็เลยเป็นเรื่องราวของกรมศิลป์กับการท่องเที่ยวบัด
ครับครับ
มาผนวกกันก็เลยเป็นบุคคลพิเศษเลย
ครับก็บ่พิเศษหรอกครับ
เอาเออให้พ่อใหญ่สมบัติพิมพ์ยั่งผ้าเบิงนะครับจากสมบัติที่กูสันตลักษณ์ของเฮาที่เหลืออยู่เพิ่นก็มาเฮ็ดพิพิธภัณฑ์ไว้ ไปเบิ่งนำกัน นี่มาอาคารหลังนี้ครับ
ครับจุดแรกนี่เป็นพระอวโลกิเตศวรเป็น
จุดที่ได้มา
จุดไตมาอยู่ที่กูสันตรัตน์ครับตรงนี้จะอยู่ตรงโคปุระตรงทางเขาที่มันดินเอ้ยหินกับสิพังลงแต่พอดีกรมศิลปากรเพิ่นได้ออกมาบูรณะกูก็เลยยกหินออกกัน อยู่จุดนั้น
สมบูรณ์แบบเลยเนาะ
ทางเขา กรมศิลป์เขาเจ้ามันสอบเอง
ครับ
โดยชุมชนให้ให้สอบอยู่ก็มีเลย
โอ้ยิ้มยิ้มเป็นผู้มีเมตตาสูง
อยู่จุดกลางเลย
อ่าสาธุ
นี่ประมาณพันปีพันพันปีพันต้น
อ๋อครับครับครับ
เขา
อ๋อครับครับครับ
ได้จากพี่น้องเพิ่นเอา
อืม
เพิ่นว่าไว้เฮียนไว้สร้างเพิ่นเนี่ยไปอยู่ทำไร่ทำนาพ่อเลยเอากลับมา
เอามารวบรวมกันไว้เนาะเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งเอาบัด
สถูปของพระเกจิ
มันออกแบบดีไว้บ่ได้ต่อกันครับแต่ว่าอาคารหลังเดียวกันแหละ
ให้บ้านกับกรรมการของอบต เข้ากันแล้วก็ไปขอจากพิพิธภัณฑ์ขอนแก่นนะครับเดี๋ยวมาไว้จัดไว้แสดงไว้จุดนี้ให้ที่เขาเจ้าเอาไปตั้งปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อันนี้สิพ่ออยู่บรรณาลัย
บรรณาลัยนี่คือส่วนใด
ที่นี่ปางประท่านใหญ่ๆแล้วกันบรรณาลัยสิเป็นน้อยๆอยู่ชิดเอียงกันจะมันออกเฉียงใต้นะครับ
สิมีข้อมูลนี่บ่ผมเข้าไปว่าหันรู้สึกว่าประตูไหมสิน้อย
ครับเป็น
ดัดแปลงใหม่บ่
ซ้ำนี่แหละยี่บ่ไปใหม่ๆของเขาเลย เกิดมาก็เห็นซ้ำนี่แหละ
นี่ครับอีกส่วนหนึ่ง นี่ก็แม่นแม่นบ่
กันแม่นครับมันก็สิมีเห็น
เออ
กระเบื้องเก่าๆหลาย
เครื่องใช้ไม้สอยสมัยโบราณนะครับเนี่ยโอ้
นี่เป็นหมอเป็นเป็นไหพระราวดีเลยนะครับนี่มอง
อันนี้กระดูกสมัยโบราณนะ
ว่าประวัติศาสตร์ได้นี่
เมืองจำปาสีเฮานี่
เลย ครับ
อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง เก็บรวบรวมไว้ให้ลูกหลานคนที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเบิ่งเป็นเครื่องใช้ไม้สอยเป็นอูแองเป็นไห
ปัจจุบัน
เออนี่เครื่องทำมาหากิน เลื่อยไม้สร้างบ้านได้เป็นหลังก็แบบนี้แหละครับ ครับ
ขันหมากด้วย
ขันหมากหมากผู้บุรีสมัยก่อนเนาะ
เตียงนอนคนสมัยก่อน
เออข้าเจ้าจะเฮ็ดจังซี่วะ
เฮ็ดเตียงอยู่ไปในตู้เป็นเตียงไปนำ
ครับผม พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ มาอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามมองนี้คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกูสัตลักษณ์เพิ่นรวบรวมเอาวัตถุโบราณมาไว้ได้ส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งอยู่พิพิธภัณฑ์ขอนแก่น
ตุ๊กแก
เอาเป็นว่าเจ้าผู้เฒ่าพาเที่ยวพามาเบิ่งนะครับได้ถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่งผู้ใดสนใจมาอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามไปกราบขอพรกูสัตลักษณ์แล้วก็ มาเบิ่งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกูสัตลักษณ์นี่มีพญาสมบัติให้ข้อมูลอยู่มื้อนี้ตลอดไปใช้บ่ได้ถ้าผู้เฒ่าสิพาไปเที่ยวไปเบิ่งอีหยังบางใดอีกติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้องพบกันไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมบัติครับผม